พี่น้องนภาสิมามีเว้าอิหยังมาเม้ามอยให้ฟังกับพี่น้องจะแม่นนภาขี้ร้ายหลาย <laughs> จักแม่นอั่นจักแม่นแก่แล้วแก่เลยเฒ่าแล้วเฒ่าเลยบ่จักพี่น้องเอ้ยนภาเว้าอยู่เบิดมื้อผู้เดียวเว้ามองมองอยู่เด้จ้ะสรุปแล้ว อันว่าโอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้ว่าซั่นจัดสวนใหม่สองสามมื้อแล้วเดี๋ยวอัดคลิปกันนะว่าซั่นสรุปแล้วบ่ได้บันทึกกล้องพี่น้อง <laughs> จะเป็นคักหลาย แต่ยังหัวเจ้าของพี่น้องเอ้ยอันยกอัน เทิงเว้าเทิงหยังแล้วหัวขวนผู้เดียวไปเรื่อยเปื่อยกับพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วมาย่างเบิ่งกล้องเอาบ่ได้บันทึกตัวนี้อุตส่าห์เว้าครึ่งมื้อผู้เดียว <laughs> อันนภาจัดสวนตัวพี่น้องจ้ะนภาสิย้ายอันเสน่ห์จันทร์ตระกูลไม้เสน่ห์จันทร์เนาะนภาสิย้ายไปไว้ส่งพูนจ้ะพี่น้องส่งแจอ่าส่งฝั่งหิมสวนฝั่งโน้นนะคะ ทุกคน <laughs> หิมสวนฝั่งโน้นโอ้ยบางคนก็เพิ่นก็บ่ฮู้เด้ว่าคำว่าริมสวนเป็นยังไงภาษาอีสานวันละคำเนาะจ้ะเนาะ อันเดี๋ยวมื้อนี้นภาสิอันอันพาพี่น้องไปเอาอันกล้วยแดงอินโดเนาะจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะช้างต้นนี้หูช้างด่างเหลืองนภาจ้ะนภามีต้นใหญ่ๆหลายต้นอยู่เด้อจ้ะในต้นนี้ก็งามงามแทะกินหลายเทื่อแล้วจ้ะแทะขายหลายรอบแล้วจ้ะลูกเพิ่นต้นนี้ก็งามงามจ้ะพี่น้องจ้ะไปพี่น้องเดี๋ยวนภาสิพาไปขุดแดงอินโดจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะมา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 เคลียร์ซอยกันจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่มือเลยจ้ะเพราะว่าอันอ่าวงวงปูนมันแคบหลายเนาะจ้ะเนาะอ่าวงปูนหกสิบหกสิบเส้นประมาณนี้แหละจ้ะมันแคบหลายจ้ะต้องขุดต้องขุดอ่าแยกแยกแม่แยกลูกไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นไอ้น้องของลูกค้าประจำเด้อจ้ะน้องเพิ่นซื้อนำนภาตั้งแต่อันราคาเพิ่นแห้งๆพุ่นเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ออกแม่แพร่ลูกซั่นเด้จ้ะน้องเพิ่นก็เลยว่าเอื้อยว่าซั่นอัน อันมาเอาของผมไปขายให้ผมนี่เด้อว่าซั่นผมสิขายอั่นผมสิขายว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นสัญญาใจกันไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่านภาได้คุยกับน้องเพิ่นไว้ตั้งแต่น้องเพิ่นซื้อใหม่ๆพุ่นเด้จ้ะว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันออกแม่แพร่ลูก ถ้าเกิดว่านั่นเดี๋ยวพี่สิไปอั่นซอยซื้อมาขายให้เด้อว่าซั่นจ้ะก็พอดีมันออกแม่แพร่ลูกก็ได้หลายหลายลูกแล้วล่ะจ้ะได้หลายหน่อแล้วเนาะจ้ะเนาะอ่าพรรคพวกเพิ่นก็ขอไปมั่งอิหยังมั่งจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะก็เลยอั่นอันมาเอาของน้องเพิ่นมาซอยขายเนาะจ้ะเนาะจ้ะเดี๋ยวนภาก็สิอันมาอันเบิ่งเด้อจ้ะตาหนอเด้จ้ะน่ะหนอเด้ค่ะพี่น้องอะหนออันหนอตะเปาะแตะแปะขึ้นมาเงานี่คือสิมีสองหนอจ้ะเนาะเดี๋ยวอันเดี๋ยวนภาสิอันค่อยๆโอ้ยอัน <laughs> อันมีดบ่มันมันเฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องมีดเดี๋ยวนี้นภามันมันไม่ซินค่ะ คือแบบ คือคือมันมันไม่ซินค่ะนภาไม่ซินเลยค่ะไอ้มีดเล็ก ๆ นี่มันต้องเอา <laughs> ต้องมีดมีดเฮ็ดครัวพุ่นล่ะจ้ะ มีดก็บ่ได้เตรียมมานำเนาะจ้ะเนาะ ไอ้สำหรับมีดแบบนี้นภาว่ามันอ่อนเกินไปจ้ะ นภาใส่ปกติแล้วนภาก็สิใส่มีดมีดทำครัวเลยค่ะเนาะ ใหญ่ๆจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้องถนัดดีจ้ะ เพราะว่าเวลาเราเฉือนลงไปแล้ว อันเฮาก็แบบว่าเฮาจั่งสิบ่ได้โยกหลายเทื่อเนาะจ้ะ เฉือนปึ๊ดเลยอิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคัตเตอร์น่ะนภาเคยเฮ็ดแล้วจ้ะมันหักจ้ะหักแล้วมันเลยเสียบมือนภาซั่นเด้จ้ะนภาก็เลยย้านซั่นเด้บ่เทื่อนี่ก็เลยแบบเป็น <laughs> เป็นย้านมีดไปเลยจ้ะพี่น้องเฮาแบบว่าเฮาเฮ็ดแบบเฮาเก่งหลายกับปานนี้เด้จ้ะบัดมีดมันหักกันเด้อจ้ะพี่น้องเคยบ่จ้ะต้องระวังเด้อแยกหน่อแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องระวังจ้ะ เพราะว่ามีดเนี่ยอันตรายหลายจ้ะเป็นของมีคมเนาะจ้ะเนาะจ้ะ นภาก็สิอันค่อยๆจั่งซี้แหละจ้ะตาหน่อ ตาหน่อก็มีแหละจ้ะหน่อนี่เนาะจ้ะหน่อใหญ่หน่อใหญ่เติบอยู่จ้ะหน่อหน่อใหญ่เลยแหละจ้ะ โอ้ยได้แล้วพี่น้อง <laughs> อู้ ได้บ่ได้บ่ได้บ่เอ้าเอ้าเอ้านี่ได้แล้วพี่น้องหน่อบักใหญ่เลยจ้า น่าเห็นบ่ลายสวยอยู่เด้อจ้ะลายสวยอยู่อ่ะอ่ะอ่ะปงเอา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  ปงไว้นี่ก่อนปงไว้นี่ก่อนอืม เอ้ามันโอ้ยปงไปใส่ก็บ่คัก <laughs> ยกหน้ายกหลังเลยสิหัก <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่บุญนภา แม่ใหญ่บุญนภา <laughs> เออหน่อนี้ยังว่าออกง่ายเด้จ้ะพี่น้องแบบว่าเฮาแบบว่า มันมันมันเริ่มสิ้นไปเรื่อยเนาะจ้ะสำหรับการแยกหน่อนภาก็บ่ได้มีอ่าความชำนาญหรือว่าบ่ได้มีประสบการณ์อิหยังมากมายเนาะจ้ะก็เฮ็ดไปตามมันตามอ่า ศักยภาพเจ้าของนี่แหละเนาะจ้ะเนาะอื้ออิหยังเกาะศักยภาพ <laughs> ภาษาไทยภาษาไทยมันเป็นแนวอะไรพี่น้องศักยภาพศักศักยภาพเอาเอาเอา <laughs> อิหยังก็ตามมันเถอะพี่น้องเอ้ยจักเป็นอิหยังภาษาบุญภาก็ได้เนาะเอาเอาเอาฟังฟังไปเด้อค่ะพี่น้อง อันทนทนฟังอดอดฟังในเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนภาอันเว้าถูกเว้าผิดอ่าผิดถูกประการใดนภาก็กราบขออภัยเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ถ้าสำหรับท่านใดสนใจอ่าแดงอินโดทักมาเด้อจ้ะนภาก็ขายให้ตามราคาน้องเพิ่นตั้งนั่นล่ะจ้ะ นภาบ่ได้มาบวกเอากำไรของน้องเพิ่นเด้อจ้ะนภาก็ขายตามนั้นเลยจ้ะเพียงแต่ว่าอ่านภาบวกค่าส่งจ้ะเพราะว่ามันต้องมีค่าส่งเนาะจ้ะเนาะ ค่าค่าส่งค่าแพ็คอิหยังประมาณนี้เพราะว่านภาก็บ่ได้เอานำน้องเพิ่นมาเนาะจ้ะเป็นตะกร้าเป็นอันหยังอุปกรณ์วัสดุการแพ็คกะ ค่อนข้างสิขึ้นราคาทุกอย่างเด้จ้ะซุมื้อนี้เนาะจ้ะ อืมนภากะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องอันนี้หน่อสุดท้ายเนาะอันหน่อนั้นคือสิแม่นเอาออกบ่ได้เนาะจ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็โอ้หลายลูกหลายลูกเต็มแม่เลยเด้จ้ะพี่น้องเอ๋ย ลูกเต็มเลย ลุ้นลุ้นเลยเด้อว่ายามนภาแทะอันนี้มันต้องมีสมาธิจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นภาลุ้นลุ้นลุ้นขนาดเลยจ้ะแบบเกร็งกับมีดกับปานนี้จ้ะ นภาบ่ค่อยถืกกันเด้จ้ะกับมีดนภาย้านย้านจ้ะ แบบว่าแยกหน่อมื้อนั้นน่ะมีดตัดมือเนาะจ้ะเนาะแล้วแบบย้านเลยเป็นย้านเลยจ้ะแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ น่าได้แล้วหน่อนี่ก็งามจ้ะพี่น้องอ้วนๆอวบๆเลยจ้ะท่านใดสนใจทักมาเด้อจ้ะเด้อ ฮอดเฮือนแล้วจ้า เดี๋ยวนภาสิมาอั่นไล่บ่ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าอั่น โอ้ยหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อยเดี๋ยวสิสิสิฟ้าวปลูกเนาะจ้ะ เดี๋ยวนภาสิมาไล่ให้เบิ่งว่าแต่ต้นอ่าฟังฟังต้นน้อยๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นน้อยๆตะปอแตะแปะพะวอแพแวเองจ้ะทุกคนจ้ะ ตะมุติมิแต่ว่าก็บ่น้อยเด้จ้ะบ่น้อยเลยจ้ะสูงเกือบ อ่าสำหรับต้นต้นนี้จ้ะต้นนี้อ่าต้นน้อยๆนี่ต้นน้อยไอ้นภาบอกว่าต้นน้อยเพราะว่าแต่เขาน้อยที่สุดในในเวิ้งนี้เนาะจ้ะมีตาหน่อด้วยจ้ะพี่น้องน่ะหน่อน้อยๆเห็นไหมคะหน่อพ่อวอพ่อวอเห็นบ่คะนี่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 โอ้ยหน่อก็ได้เนาะ อันนี้สูงเกือบเอ่อเกือบสามฟุตค่ะสูงแปดสิบเจ็ดเซนแปดสิบเจ็ดเซนเนาะจ้ะต้นน่ะ สำหรับต้นนี้จ้ะต้นนี้ก็งามคือกันนะต้นนี้ก็มีก็มีหน่อเนาะจ้ะหน่อได้จ้ะนั่นนั่นเห็นไหมคะพ่อวอพ่อวอหน่อซ้ำอ่า ซ้ำนิ้วสี่นี่เด้จ้ะพี่น้องหน่อซ้ำนิ้วสี่เนี่ยหน่อน้อยๆเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นยาวมาประมาณข้อมือหนึ่งแล้วจ้ะ อ่าสองต้นนี้ส่งได้เนาะจ้ะแต่ว่าต้นใหญ่ๆนี่นภาว่าอาจจะส่งบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนภาอาจได้ซื้อไว้เองต้นนี้จ้ะ นภาอาจสิซื้อน้องเพิ่นไว้เองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า อ่ามันสามารถตั้งแม่ได้เลยเด้อจ้ะนี่พุ่นน่ะบักหลายน้องเด้จ้ะพี่น้อง หกห้าหกเจ็ด เจ็ดหก <laughs> จักหกจักเจ็ดบุญนภาเธอจะเอายังไงกันแน่บุญนภาเธอจะเอาหกหรือจะเอาเจ็ด <laughs> อ่ะเดี๋ยวหกหรือเจ็ดอีหยังก็ตามเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนภาสิเอาไว้เองเพราะว่าจังได๋ก็ส่งบ่ได้ต้นนี้เพราะว่า อ่าสูงเนาะจ้ะเนาะเวลาเราปลูกเราต้องใส่เข่งเลยจ้ะ เนาะจ้ะถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายไต่ถามมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนภาไปปลูกก่อนเพราะว่าบ่นภาบ่อยากให้มันค้างคืนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนภาสิฟ้าวปลูกก่อนจ้ะ จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็อ่าฝากอ่าติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในเด้อจ้ะถ้าอ่านภามีต้นไม้งามๆสวยๆราคาถูกๆมาแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะอีกมื้อสองมื้อนภาสิมีช้างเด้อจ้ะหูช้างด่างขาวเด้อจ้ะ อ่ากดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะหูช้างด่างขาวต้นละหลักร้อยหลักบ่หลายบาทจ้ะ